สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแปลกครับ เพราะว่าโจทย์ที่พี่เอามาเนี่ยจะเป็นลักษณะของข้อสอบทฤษฎีกันบ้าง เรามาดูกันว่าข้อสอบทฤษฎีเนี่ยจะมีวิธีการวิเคราะห์ยังไง เราจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนถูกหรือข้อไหนผิดนะครับ วันนี้เนี่ยมากับเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเออมันเป็นทฤษฎีจ๋าแล้วมันจะออกแบบไหนมาดูกัน เริ่มที่อ่านโจทย์ก่อนเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าหม้อแปลงเป็นเรื่องสุดท้ายของเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าเลยนะก็คือหม้อแปลง มีแกนเหล็กเพื่อให้ฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยผ่านจากขดลวดปฐมภูมิไปยังขดลวดทุติยภูมิ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ และเลือกข้อความที่กล่าวได้ถูกต้องสองข้อความ คือข้อนี้เขาบอกไว้เลยครับว่าโอเคมีสี่ข้อความนะ ให้เราเลือกแค่สองจากสี่เท่านั้นโอเคครับคือจะมีสองข้อที่ถูกต้องมีข้อไหนบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อหนึ่งเลยครับที่พี่ยอมรับว่าเวลาพี่อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเหมือนกับมาวิเคราะห์ได้ เพราะว่าเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้าก่อนว่า แล้วหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรมันทำอะไร เพราะถ้าเกิดน้องไม่เข้าใจว่าหม้อแปลงไฟฟ้ามันทำอะไรเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าน้องไม่สามารถตอบข้อนี้ได้ เพราะถ้าเราอ่านตัวเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ยตัวเลือกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ fact fact คืออะไร fact คือความจริง ยกตัวอย่างความจริงมาเช่นอะไรครับ เช่น วันนี้พี่ใส่เสื้อสีชมพูอ่อนเนี่ยน้องก็จะมองเห็นแล้วว่าพี่ใส่เสื้อสีชมพูอ่อน แต่ถ้าเกิดพี่ปิดหน้าพี่ไม่ให้น้องมองเห็น และพี่ถามน้องว่าพี่ใส่เสื้อสีอะไรน้องจะรู้ป่ะครับ น้องก็ไม่รู้ถูกป่ะ อันนี้เขาเรียกว่า fact คือเป็นความจริง โอเคไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามาดูข้อความกอไก่กันกอไก่บอกว่าแกนเหล็กมีสมบัติเป็นเหล็กอ่อน แล้วทำไมต้องเป็นเหล็กอ่อน แล้วไม่เป็นเหล็กอ่อนได้ไหม อันนี้เราต้องรู้มาก่อน หรือว่าเขาบอกว่าแกนเหล็กเป็นมีสมบัติเป็นแม่เหล็กถาวร เนี่ยมันก็คือเป็นความจริงเป็น fact ที่เราต้องรู้มาก่อนถูกไหมครับ แล้วก็หม้อแปลงที่ประสิทธิภาพดีกระแสวนในแกนเหล็กต้องมาก กับหม้อแปลงที่มีประสิทธิภาพดีจะต้องมีกระแสวนในแกนเหล็กน้อย ก่อนเราจะไปพูดถึงธรรมชาตินะครับ หรือว่าลักษณะของหม้อแปลงแบบสั้นๆนะครับ มาดูวิเคราะห์ตัวเลือกกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้จะสามารถวิเคราะห์ได้เฉพาะตัวที่เป็นตัวเลือกเนาะ สิ่งที่อยากให้น้องสังเกตเลยคือหนึ่งเลยครับ คือเขาบอกมาว่ามันถูกต้องสองข้อความ คือให้เลือกสองข้อความที่ถูกต้อง และสิ่งที่อยากจะให้มองคืออยากให้น้องจับคู่ครับ ระหว่างกอไก่กับขอไข่ กับคอควายกับงองู สิ่งที่อยากจะให้น้องสังเกตคือกอไก่กับขอไข่เนี่ยมันเป็น fact ถูกป่ะ แต่มันจะเป็นจริงได้แค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้น งงคำพูดนี้ไหมครับ อย่างเช่นเขาบอกกอไก่เนี่ยเหล็กแกนเหล็กมีสมบัติเป็นเหล็กอ่อน กับแกนเหล็กมีสมบัติเป็นแม่เหล็กถาวร คือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าแม่เหล็กกับเหล็กมันคือของคนละชนิดกันจริงๆมันจะบอกว่าเป็นชนิดเดียวกันก็ได้ แต่แม่เหล็กเนี่ยมันจะมีสมบัติที่สามารถกระจายสนามแม่เหล็กออกมาได้ถูกไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือเหล็กอ่อนกับแม่เหล็กคือของคนละชนิดกัน แปลว่าแกนเหล็กเป็นได้แค่อย่างเดียว คือไม่เป็นแกนเหล็กอ่อน ก็ต้องเป็นแม่เหล็กถาวรถูกป่ะถ้าเกิดเราจะเลือกกอไก่กับขอไข่ดังนั้นอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าข้อความถูกต้องสองข้อความ ดังนั้นกอไก่กับขอไข่น่าจะต้องมีถูกต้องหนึ่งข้อความแน่ๆ อันนี้งงไหมครับ อันนี้คือสอนวิเคราะห์เนาะ อันนี้คือสามารถวิเคราะห์ในภาพรวมได้เลยนะครับ ส่วนคอควายกับงองูก็เช่นเดียวกันน้องสังเกตเนาะเขาเขียนมาชัดเจนว่าหม้อแปลงที่มีประสิทธิภาพที่ดี เห็นปะ หม้อแปลงที่มีประสิทธิภาพที่ดี แปลว่าการที่จะบอกว่าหม้อแปลงที่มีประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยเราก็ต้องอ่านต่อถูกไหมครับเขาบอกว่าต้องมีกระแสวนมาก อันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือกระแสต้องวนน้อยแปลว่ามันเป็นได้จริงแค่อันใดอันหนึ่งถูกไหมครับมันจะเป็นจริงไม่ได้เลยว่าแบบเฮ้ยประสิทธิภาพดีวนมากหรือวนน้อยก็ได้มันจะต้องวนมากอาจจะดีหรือวนน้อยอาจจะดีคืออันนี้มันอาจจะตรงกันข้ามกันคือถ้าเกิดวนมากดีวนน้อยอาจจะไม่ดีหรือวนน้อยดีวนมากอาจจะไม่ดีก็ได้ถูกปะแปลว่าสอง choice นี้ก็เลือกได้แค่ choice ใด choice หนึ่งเท่านั้นถูกไหมครับ ดังนั้นเจอลักษณะโจทย์แบบนี้เนี่ยอย่าพยายามเลือกลักษณะที่มันเป็นจับคู่ตรงข้ามกันเช่นน้องเลือกกอไก่กับขอไข่ถูกพร้อมกันเนี่ยไม่เอาไม่ไม่น่าจะได้เพราะว่ามันคืออย่างที่พี่บอกมันไม่สามารถเป็นได้พร้อมๆกันถูกป่ะเช่นเดียวกันกับคอควายกับงองูอย่าเลือกพร้อมกันดังนั้นเวลาเลือกเราต้องเลือกมาว่ากอไก่ขอไข่จะเลือกข้อไหนและคอควายกับงองูจะเลือกข้อไหนตามพี่ทันไหมครับก็จะเป็นวิธีเหมือนกับกรอบให้มันเล็กลงเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นแล้วแบบโหลายตาไปหมดเลยมีตั้งสี่ตัวเลือกต้องเลือกสองตัวเลือกเราจะเลือกแบบไหนดีอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกนะครับก็จะค่อยๆพิจารณาทีละทีละลักษณะทีละกลุ่มแล้วกันเนาะก็คือกอไก่กับขอไข่และคอควายกับงองูโอเคไหมครับอันนี้คือเป็นวิธีวิเคราะห์เนาะสิ่งต่อมามาอธิบายสั้นๆครับว่าหม้อแปลงคืออะไรจริงๆแล้วหม้อแปลงใกล้ตัวน้องมากๆเลยแต่น้องหลายๆคนไม่รู้ตัวว่ามันใกล้ตัวเราขนาดนั้นนะครับพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีสมาร์ทโฟนถูกปะหรือว่ามีคอมพิวเตอร์มีแท็บเล็ตมี iPad กันถูกไหมครับเวลาน้องใช้ไปเรื่อยๆแบตมันหมดน้องก็ต้องเสียบชาร์จถูกปะไอหัวที่มันมีปลั๊กแล้วเอาไปเสียบชาร์จนั่นแหละเราเรียกว่าหม้อแปลงนะครับพี่จะไม่ลงลึกเนาะว่าหม้อแปลงมันทำงานยังไงแต่ว่าเราจะซูมเข้าไปดูกันในหม้อแปลงเลยครับเราลองมาผ่าหม้อแปลงดูแล้วเราจะเห็นอะไรบางอย่างครับซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเราเอาหม้อแปลงมาผ่าเราจะเห็นประมาณนี้ครับ จริงๆไม่ใช่รูปนี้เนาะแต่รูปนี้ทำมาเพื่อให้น้องเห็นภาพชัดขึ้นเท่านั้นเองโอเคไหมครับก็คือลักษณะคือมันจะเป็นแกนเหล็กโอเคเป็นแกนเหล็กโอเคไหมครับอันนี้คือเป็นแกนเหล็กเนาะและสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาจะทำการเอาลวดมาพัน ซึ่งลวดก็คือจริงๆก็คือตัวนำไฟฟ้านะครับมาพันไว้ที่ทั้งสองฝั่ง แบบนี้ ปึ๊บ มาพันไว้โดยจะพันที่จำนวนรอบที่ไม่เท่ากันนะครับแต่พี่อาจจะใส่จำนวนรอบที่มันใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าขอให้เข้าใจว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะมีจำนวนของรอบของขดลวดที่พันไม่เท่ากันนะครับฝั่งซ้ายนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นฝั่งปฐมภูมิหรือทุติยภูมิก็ได้แต่ว่าตามหลักสากลเนี่ยเราจะให้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งปฐมภูมินะครับก็คือ พี อาร์ ไอ ย่อมาจาก primary ก็คือปฐมภูมิเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือฝั่ง secondary ก็คือทุติยภูมินั่นเองนะครับเราจะเอาฝั่งปฐมภูมิเนี่ยไปต่อกับไปเสียบปลั๊กอาจใช้คำง่ายๆไปเสียบปลั๊กหรือไปต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้าถูกป่ะก็จะมีกระแสไหลเข้าตัวหม้อแปลงของเราคำถามคือไหลเพื่ออะไร คำตอบคือไหลเพื่อให้ส่วนนี้ครับส่วนนี้มีการเหนี่ยวนำแม่เหล็กเกิดขึ้นทันทีป่ะพอมันเหนี่ยวนำแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเกิดก็คือเราเริ่มต้นจากการเอากระแสไฟฟ้าครับก็คือฝั่งนี้เนี่ยเราไปต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ source โอเคป่ะเราเอาไปต่อกับ source ซึ่งต้องเป็น เอ ซี source ด้วยนะ ก็คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับเราเอาไปต่อกับแหล่งจ่ายครับแหล่งจ่ายมันก็จะทำการไหลกระแสเข้าไปเห็นปะมันก็จะไหลกระแสเข้าไปในขดลวดพอไหลกระแสเข้าไปในขดลวดเราก็จะได้ว่ามันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นพอเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นตรงนี้ก็จะมีสนามแม่เหล็กซึ่งมีค่าคงที่นะครับและฝั่งนี้ก็จะมีการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นถูกป่ะหลังจากนั้นพอเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสนามแม่เหล็กก็จะกลับมาเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งและวิ่งไปยังอุปกรณ์ของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นสมาร์ทโฟนแล้วกัน เพื่อทำให้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเกิดการชาร์จได้นั่นเองอันนี้คือหลักการของมันนะครับนั้นเริ่มต้นเลยอันนี้คือเป็น fact ที่เราต้องรู้เลยก็คือไอ้ตรงเนี้ยครับที่มันเป็นแกนเหล็กตรงเนี้ย มันเป็นเหล็กธรรมดามันไม่ใช่แม่เหล็กโอเคครับอันนี้น้องต้องรู้ไว้ก่อนคือมันเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กได้อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าวิธีการสร้างแม่เหล็กชั่วคราวดังนั้นข้อที่ตัดทิ้งข้อแรกเลยครับก็คือข้อขอไข่ครับ โอเคป่ะ อันนี้คือเหมือนกับมาเล่าให้น้องฟังด้วยนะครับว่าหม้อแปลงไฟฟ้าคืออะไรแล้วก็มาสอนน้องกรุ๊ปด้วยว่าเฮ้ยของสองอย่างที่มันตรงกันข้ามมันไม่ควรจะเลือกพร้อมๆกันนะครับงั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ครับ คำถามคือแล้วกระแสวนในแกนเหล็กควรจะน้อยหรือควรจะมากดีล่ะ คำตอบคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอันนี้เราต้องไล่แล้วนะคำว่ากระแสวนมากหรือวนน้อยมันมีข้อดีมีข้อเสียกันอย่างไรนะครับจริงๆแล้วกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับเราไม่สามารถบังคับได้ครับให้มันวนน้อยน้อยหรือวนมากเพราะมันขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยต้องการกระแสไฟฟ้าน้อยหรือมากจริงๆต้องไปที่คำว่ากำลังไฟฟ้าเลยหรือว่าพลังงานไฟฟ้ายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเป็นพัดลมก็ไม่ต้องการกระแสมากเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้กำลังไฟฟ้าเยอะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแอร์หรือว่าเป็นเตารีดเนี่ยมันก็จะใช้ต้องการใช้กระแสไฟฟ้าเยอะเพราะต้องการใช้กำลังเยอะนั่นเองโอเคไหมครับแต่คำถามคือถ้ากระแสมันมากหรือกระแสมันน้อยผลมันคืออะไรมากกว่า ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้ามันเยอะถูกไหมครับมันจะส่งผลเพราะจริงๆไอ้ตรงเนี้ยครับมันคือเหล็กหมดเลยพอมันคือเหล็กมันก็คือตัวต้านทานลักษณะหนึ่งถูกปะ มันก็คือตัวต้านทานถูกไหมครับซึ่งเราจะได้ว่าเมื่อกระแสไหลผ่านตัวต้านทานเยอะคือกระแสไอ้ตัวต้านทานมันคงที่ถูกปะแต่ถ้าเกิดกระแสที่ไหลผ่านมันมีค่ามากผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นมากถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่ากำลังที่สูญเสีย กำลังที่สูญเสียนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ I square คูณ R นั่นเองซึ่ง R ตัวนี้เนี่ยก็คือค่าของความต้านทานมันมีค่าคงที่อยู่แล้วเพราะว่าหม้อแปลงอันนึงมันก็จะมีค่าความต้านทานคงที่อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปมากมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมากเหมือนกับเวลาเราชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วเราไปจับที่ตัวหม้อแปลงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันร้อนนี่แหละเหตุผลก็คือมันมีกระแสไฟฟ้าไหลมากทำให้เกิดความร้อนเป็นพลังงานที่สูญเสียซึ่งเราไม่ได้อยากได้ถูกปะ ดังนั้นเราเลยจะได้ว่าถ้าเราเลือกได้เราอยากจะให้กระแสไฟฟ้าไหลในหม้อแปลงเราให้มันมากหรือน้อยครับ ก็ชัดเจนก็ควรจะน้อยถูกปะเพราะถ้าเกิดสมมติว่ามันไหลน้อย มันก็จะเกิดกำลังที่สูญเสียน้อยนั่นเอง แต่อย่างที่พี่บอกนะครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราบังคับไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเป็นไร เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นต้องการกระแสไฟฟ้ามากหรือน้อย โอเคไหมครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ งองูครับก็คืออยากให้ไหลน้อยแต่อย่างที่บอกนะคุมไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้อยากเลือกน้อยไว้ก่อนเพื่อให้เกิดกำลังสูญเสียน้อยนั่นเองดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ choice กอไก่กับ choice งองูครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการวิเคราะห์โจทย์ทฤษฎีนะครับและอย่างที่พี่บอกว่าข้อนี้เนี่ยคือเราต้องรู้มาก่อนว่าไอ้ตัวหม้อแปลงเนี่ยมันมีหลักการการทำงานยังไงแล้วมันต้องประกอบขึ้นมาจากอะไรอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องรู้มาก่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพื้นฐานน้องไม่ดีหรือว่าน้องไม่มีความรู้ข้อนี้ก็คือทำไม่ได้เลยแต่มันจะมีโจทย์ทฤษฎีอีกประเภทหนึ่งครับที่เราสามารถใช้ความรู้พื้นฐานหรือว่าใช้สูตรของเรามาลองดูซิมาลองเปรียบเทียบดูซิว่าถ้าเกิดปริมาณนี้เพิ่มปริมาณนี้ลดเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรอันนั้นก็คือจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็ลองเอาลักษณะนี้มาลองทำให้ดูเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีโจทย์คำนวณกันค่อนข้างเยอะและเราต้องยอมรับเนาะว่าเราอาจจะต้องเจอรูปแบบของโจทย์หลายๆแบบเพื่อที่จะได้ไปทำข้อสอบในห้องสอบจริงได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็จบเรียบร้อยสำหรับฟิสิกส์วันละข้อวันนี้นะครับเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดใครคิดว่าสิ่งที่พี่พูดอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เรารู้มาเราลองมาคอมเมนต์คุยกันหรืออยากจะให้พี่ทำเรื่องอื่นหรืออยากจะให้พี่ทำโจทย์ลักษณะไหนอธิบายเรื่องไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูและครั้งหน้าถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยเห็นคลิปใหม่ๆอย่าลืมดาวน์โหลดโจทย์ไปทำก่อนนะครับก่อนที่จะมาฟังพี่เฉลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันครั้งหน้ากับฟิสิกส์วันละข้อครับ